Guardians of the Tomb ขุมทรัพย์โคตรแมงมุม ภาพยนตร์ปี 2018 เมสันเจ้าของไบโอเทค บริษัทยาที่กำลังใกล้ล้มละลาย เพราะมัวแต่หาเคล็ดลับในการทำยาอายุวัฒนะตามประวัติศาสตร์จีน ลุก ทีมวิจัยของไบโอเทคได้ออกค้นคว้าเกี่ยวกับยาอายุวัฒนะที่ว่าจนบังเอิญตกลงมาเจอกับศพของคนโบราณที่บริเวณเหมืองร้าง หลังจากนั้นเมสันก็มาแจ้งข่าวกับเจีย ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์มีพิษว่าลุกน้องชายของเธอหายตัวไปขณะทำการวิจัยในถ้ำเธอรีบออกไปตามหาลุกกับทีมวิจัยของเมสัน โดยได้แจ็คผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาและช่วยเหลือมาเป็นคนนำทีม ระหว่างที่เตรียมตัวขึ้นรถไปยังจุดเกิดเหตุ เจียก็เห็นกล่องเซรุ่มต้านพิษในกระเป๋าของเมสัน เมื่อเข้าเขตเมืองก็พบกับซากสัตว์ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยตามรั้วมีรอยกัดอยู่เต็มไปหมด แล้วก็มีพายุไล่หลังมา หลังจากนั้นก็เกิดเหตุฟ้าผ่าที่บริเวณเหมืองทำให้แก๊สที่รั่วออกมาจากเหมืองเกิดเป็นเปลวไฟ ทั้งหมดจึงต้องขับรถหนีพายุ แต่ก็โดนหินจากภูเขาถล่มใส่จนรถไปต่อไม่ได้ จึงวิ่งไปหลบในบ้านข้างๆ เมื่อสำรวจบ้านที่ไม่มีผู้คน แจ็คก็เจอกับเตียงเด็กที่เต็มไปด้วยใยแมงมุม ส่วนเจียเธอได้ยินเสียงบางอย่างจากห้องเก็บของ จึงเปิดดูและพบกับเด็กคนหนึ่ง เจียจึงช่วยเธอออกมา เฉินกับเมสันมาเจอห้องห้องหนึ่งที่มีคนนั่งอยู่ เมื่อเข้าไปดูก็พบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว และที่แขนของเธอก็มีแมงมุมไชออกมา มีตัวหนึ่งโดดมากัดที่หน้าอกของเฉิน เมสันรีบพาเฉินออกมาและบอกทุกคนว่าเฉินถูกแมงมุมกัด เมื่อเจียเปิดแผลดูก็พบว่ามันเป็นแมงมุมใยกรวย ซึ่งมีแค่ที่ออสเตรเลียเท่านั้น แต่กลับมาอยู่ที่จีนได้ เจียเริ่มระแคะระคายบางอย่าง เธอรีบวิ่งไปที่รถเพื่อไปเอากล่องเซรุ่มต้านพิษ เธอมองหน้าเมสัน เมสันก็ไม่ได้ว่าอะไร จึงทำการฉีดให้กับเฉิน แต่ร่างกายเขาไม่รับยา เธอจึงจำเป็นต้องฉีดให้อีกเข็มหนึ่ง ระหว่างนั้นแจ็คกับมิลลี่มาที่ห้องใต้ดินที่ล็อกอยู่ และทำการระเบิดประตูเพื่อจะหนีพายุลงไป หลังจากนั้นเกิดฟ้าผ่าข้างบ้านทำให้เปลวเพลิงพุ่งเข้ามาในบ้าน ทุกคนจึงรีบวิ่งลงไปในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยใยแมงมุม เจียบอกให้ทุกคนระวังอย่าโดนเส้นใยเพราะมันเป็นกับดัก แต่เมสันเผลอเหยียบไป มิลลี่จึงผลักเมสันออก และแมงมุมก็มากัดขาของมิลลี่ เธอล้มไปพิงผนังและถูกตัวอื่นๆรุมกัด เมสันเข้าไปช่วยเธอ แล้วก็เกิดพื้นถล่ม ทุกคนหล่นลงมาอยู่ในเหมือง GPS ของแจ็คเสียหาย เซรุ่มแตกไป2หลอดและหายไป2หลอด ไม่มีฉีดให้มิลลี่ที่อาการหนักมาก เจียจึงหันไปเค้นความจริงกับเมสันเรื่องแมงมุม แต่แจ็คบอกให้ทุกคนสงบก่อนแล้วรีบหาทางออกจะดีกว่า ทุกคนจึงเดินตามเข้าไปในเหมืองเพื่อหาทางออก เมสันเห็นทุกคนลับตาแล้วจึงรีบฉีดเซรุ่มที่เก็บไว้เพราะเขาโดนแมงมุมกัดที่ขา และนึกถึงตอนที่ลูกบอกว่าศพที่เจอมีรอยโดนแมงมุมกัด เมื่อเดินทางมาสักพักก็มีเสียงแมงมุมดังขึ้น ทุกคนจึงรีบวิ่งหนีจนมาเจอทางตัน แกรี่เผลอพิงผนังและมีสะพานยื่นออกมา เพราะที่นี่คือสุสานของจินซีฮ่องเต้ที่เคยสร้างเอาไว้ เมื่อกำลังข้ามสะพานก็พัง มิลลี่จึงผลักให้เจียหนีไป เธอยอมตายที่นี่ ทุกคนเดินทางต่อจนมาถึงห้องเก็บอาวุธ เมสันดูแผลตัวเองที่มันไม่ดีขึ้นเลย และแมงมุมก็ตามมา ทุกคนหลงเข้ามาในอีกห้องด้วยประตูกล แจ็คซ่อม GPS ได้และเห็นตำแหน่งของลุค ทั้งหมดเดินทางมาต่อจนพบความจริงว่าในอดีตฮ่องเต้สั่งให้หมอทำยาอายุวัฒนะ หมอจึงเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาทางทำยา จนพบว่าพิษของแมงมุมใยกรวยสามารถสกัดเป็นยาได้ จึงนำมันมาที่จีนเพื่อทำการเพาะพันธุ์และตัดแต่งพันธุกรรม ระหว่างนั้นเมสันเดินไปเจอกับยาอายุวัฒนะที่อยู่ในหีบ จึงเอามาและขโมย GPS หนีไป คนที่เหลือจึงช่วยกันหาทางออกจนพบกับทางลับ เมื่อมาต่อก็เจอกับศพของอีธาน และเจอสมุดของลุกเฉินจึงนำมาแกะรอยกับภาพบนผนังเพื่อหาทางออก ทั้งหมดมาเจอห้องที่ต้องถอดรหัสเพื่อไปต่อ เจียเจอเข็มฉีดยาที่พื้น เธอลองแกะห่อใยแมงมุมข้างๆดูก็พบกับลุก และพบว่านี่คือกับดักของแมงมุม ทุกคนพาลุกออกมา เฉินจึงรีบถอดรหัสและพาออกจากห้องนั้นจนมาเจอกับเมสันที่ถูกแมงมุมกัด เมสันยิงหน้าไม้ใส่ลุก แต่แจ็คเข้ามารับแทน ลุกจึงถีบกับดักทำให้ลูกปั้นยิงหน้าไม้ใส่เมสัน เจียจึงนำขวดยาจากเมสันมาให้ลุกกินเพื่อรักษาพิษ แผลบนใบหน้าลุกค่อยๆหายไป ทั้งหมดเดินทางต่อ จนมาถึงห้องที่เป็นรังของแมงมุม และพบกับตัวนางพญาแมงมุมที่ตัวใหญ่มาก และทางออกของที่นี่ก็อยู่ด้านหลังของห้องนั้น เมื่อทุกคนพยายามเดินไปที่ทางออก แกรี่กับเฉินก็ถูกนางพญาดึงลงไปในฝูงแมงมุม ลุกจึงทำให้กับดักทำงานเพื่อถล่มห้องนี้ และรีบหนีออกไป แมงมุมส่วนใหญ่โดนไฟคลอก ส่วนนางพญาโดนเสาทับ ทุกคนออกมาจากถ้ำได้ โดยอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังดีใจที่ได้ออกมา เด็กผู้หญิงก็มีแมงมุมออกมาจากปาก และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Guardians of the Tomb ขุมทรัพย์โคตรแมงมุม หากชื่นชอบการสปอยของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดไลค์เพจให้กับเราด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ